มื้อนี้อากาศดีค่ะทุกคน เบิ่งแหน่ท้องฟ้า มีคนบอกว่าถ้าท้องฟ้ามีเมฆหลายๆ จั่งซี้นี่เห็ดสิออก แต่แถวนี้บ่มีเห็ดเลยค่ะทุกคน Wilaiguyจักสิไปหาไส แถวต้นสน ต้นสนจะเป็นป่ารกนะคะ มันจะบ่มีเห็ด เดี๋ยวพาชมผักนิดนึงนะคะทุกคน ภูมิใจหลาย พอได้แยงอีกแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguy Channel นะคะทุกคน มื้อนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ อู้ หน้าก็โทรมๆ Wilaiguyก็ทาแต่ลิปสติกนะคะ <laughs> เพิ่งเฮ็ดงานแล้วค่ะทุกคน ก็แล้วได้สักพักแล้วแหละ แล้วตั้งแต่บ่าย 2 ครึ่งแล้วค่ะ ก็เลยกลับมาฮอดบ้าน ก็มาล้างจาน ล้างบ่ทันแล้วค่ะ เพราะว่าจานหลายแท้ๆ จ่มสามีไปบังหั้น เพิ่นฮู้ว่า Wilaiguyสิด่า เพิ่นฮู้ว่า Wilaiguyสิจ่ม เพราะว่า Wilaiguyไปเฮ็ดงานมา ว่าลูกเต้าเป็นหยังคือบ่ล้างจาน เพิ่นก็เลยแบบว่าเว้าลัด Wilaiguyก่อนนะคะว่า นี่แหละเจ้า เพิ่นว่า แต่กี้น่ะ แทนที่สิสอนลูกให้ลูกล้างจงล้างจาน เจ้าบ่บอก เว้าแต่ว่ามันเด็กน้อย เด็กน้อย มาตอนนี้มันเป็นจั่งใดล่ะ มันก็บ่เฮ็ด เพิ่นว่า ที่จริงนะ Wilaiguyก็เป็นคนที่แบบ โอ้ สงสาร ขี้สงสารลูกอีกแหละค่ะ คันสิมาให้ลูกแต่ลูกสาวเฮ็ดนั่น เป็นหยังคนอื่นก็คือบ่เฮ็ดจั่งซี้นะคะ Wilaiguyก็สงสารลูกสาว ก็เลยพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป เดี๋ยวมื้อใดเมื่อยๆ เดี๋ยวสิมาจ่มอีกแหละค่ะทุกคน เรื่องงานบงงานบ้านนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ลูกสาวเพิ่นมา เพิ่นก็เฮ็ดไอ้แพนเค้กไว้นะคะทุกคน เฮ็ดแพนเค้กไว้ แล้วเพิ่นก็เลยมาบอกแม่ว่า แม่ อันข้อยเฮ็ดแพนเค้ก เพิ่นว่าซี้ ถ้าเจ้าอยากให้พ่อกิน เจ้าก็ให้พ่อกินเด้อ แล้วเจ้าถ้าอยากแบ่งให้อ้าย เจ้าก็แบ่ง เอ้า อยู่เฮือนนำกัน แต่ว่าเป็นหยังคือบ่บอกอ้าย บ่บอกพ่อ แต่ว่าถ้าให้แม่มาแบ่ง ถ้าให้แม่ว่าให้แม่กินก่อน โอ้ย นอนจะเป็นลูกสาวนี่สิบ่ฮัก สิให้ว่าจั่งใดต่อค่ะทุกคน สิด่าเรื่องล้างจานก็ด่าบ่ออก เพราะว่าลูก สิจ่ม วิไลสิจ่มก็จ่ม บ่อยากจ่ม บัดนี้พอเพิ่นเห็นเพิ่นเว้าจั่งซี้ว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ให้กิน เป็นหยังคือบ่ไปถามคนอื่น มาถามแม่ก่อนเด้อ ถ้าให้แม่กลับมาก่อนแล้วเอาให้แม่กิน เพิ่นว่า โอ้ยเนาะ จะแม่นลูกสาวข่อย นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ วิไลก็เว้าไปเว้ามา ลงคลิปนั่นลงคลิปนี่ มื้อวานวิไลก็ลงคลิป B&B นะคะ ที่วิไลไปทำงาน ที่จริงนะวิไลว่าสิถ่ายให้เบิ่งหลายๆ แหน่ วิไลก็เลยบ่มีคลิปลงก็เลยถ่าย บ่มีเวลาค่ะทุกคน การทำงานของวิไลเนี่ยเป็นงานที่เร่ง ต้องแล้วก่อนบ่าย 3 งานน่ะหลายแฮงบ่ ก็บ่ได้หลายแฮง แต่วิไลเฮ็ดคนเดียวจั่งซี้นะคะ วิไลก็เลยต้องฟ้าว ก็บ่มีเวลาสิมาถ่ายที่ไอ้โตนั้นน่ะ เพราะที่ถ่ายน่ะ เพราะว่ามันใกล้สิแล้วแล้วจั่งซี้นะคะ วิไลก็เลยได้ถ่ายแหน่ โอ้ มื้อนี้อากาศดีมาก เบรกแหน่จักหน่อย เบรกแหน่จักหน่อย คัทแหน่จักหน่อย อากาศดีมาก แดดกำลังดีค่ะทุกคน อากาศอยู่นี่อยู่ที่ประมาณ 10 กว่าองศา 20 องศาจั่งซี้นะคะ แต่ส่วนหลายก็ 10 องศา 10 กว่าองศาจั่งซี้ก็หนาว ขอแต่อย่าให้มีฝน คันมีฝนขึ้นมาแล้ว โอ้ ทั้งฝนทั้งลมน่ะมันหนาวนะคะ แต่ถ้ามีแดดจั่งซี้นี่สบายสบายเด้อค่ะ นั่นแหละค่ะ วิไลก็สิมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เว้าสู่กันฟังว่า เรื่องที่ว่า ที่นี่ก็น้องสาวเนาะ ขาดตอนไปเมื่อวาน ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ ทุกคน บ่ปะติดปะต่อกันจั่งซี้นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็สิมาเว้าต่อจากคลิปที่แล้ว ที่แล้วอีกแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ ทีนี้ก็เนาะ ก็วิไลก็เถียงกันในรถ เถียงกันในรถ เอาเป็นเอาตาย เถียงกันในรถที่วิไลเว้าให้ฟังแหละค่ะทุกคน ทีนี้ก็วิไลก็บอกว่าวิไลก็บ่ได้โง่นะ ที่ว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังสิมาตั๋ววิไล วิไลมีผู้บ่าวมาหลายคน อย่ามา เจ้าคิดว่าเจ้าตั๋วข่อยได้ก็ตั๋วไป ความคิดวิไลนะ วิไลผ่านมาหลาย เห็นมาหลาย แต่ว่าบ่อยากเอามาคิดมาเครียด สามีวิไลอยู่นี่เนี่ย เพิ่นก็บ่ค่อยไปไสนะคะ อยู่นี่เพิ่นบ่ไป แต่ว่าเพิ่นไปเมืองไทยเฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะ ปล่อยให้ไปแบบนั้นก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่าวิไลก็ถ้าเป็นปัจจุบันนี่บ่มีเรื่องที่ว่าสิต้องไป ที่ตอนไปตอนนั้นก็เดี๋ยววิไลสิเว้าให้ฟังนะคะ นั่นแหละค่ะ ทีนี้ก็วิไลก็เลยว่าเฟซเป็นหยังคือบ่เปิดเป็นสาธารณะให้ทุกคน ให้เห็นว่าเพิ่นไผเป็นหมู่เพิ่นแหน่จั่งซี้นะคะ เพิ่นก็มาเบิ่ง เบิ่ง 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 นี่ข้อยก็บ่ได้มีหมู่ไสหลาย ไอ้หมู่ไทยก็มีแต่ญาติพี่น้องเจ้านี่แหละ เบิ่ง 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 เพิ่นก็ขึ้นเสียงกับวิไลจั่งซี้นะคะ ทีนี้ก็เลยเว้าถึงเรื่องว่ามีคนมาคอมเมนต์น้องสาว เพิ่นก็เลยว่า ไส ไส ตัวใด มันคือบ่เห็นขึ้นในหน้าเฟซข่อย เพิ่นว่ามันคือไปขึ้น มันมีแต่หน้าเฟซน้องเจ้า บ่ได้มีหน้าเฟซข่อย เพราะว่าน้องสาวน่ะบ่ได้แท็กแฟน แต่เพิ่นก็เข้าใจว่าเพิ่นแท็กแฟนจั่งซี้นะคะ ทีนี้ก็สามีเพิ่นก็เอามาให้ Wilaiguy เบิ่ง เพิ่นก็หา หา หาจั่งใดก็หาบ่เห็น มันบ่แม่นดอก คนนี้ข้อยก็บ่ฮู้จัก เพิ่นว่าจั่งซี้ บัดทีนี้พอมัน เพิ่นเว้าถืกเว้ย เพิ่นเว้าถืก แต่ว่าข้อนี้เพิ่นก็เว้าถืก Wilaiguy ก็เลยว่า Wilaiguy ก็บ่ปาก ทีนี้ก็เลยบ่ปาก แต่ก็สูนอยู่ในใจอยู่เด้ มาเว้ารื้อฟื้นเรื่องเก่าๆ ก็สูนอยู่ แต่นี่ก็เลย มันเรื่องเก่าๆ มันก็ผ่านไปจั่งซี้นะคะ แต่ว่าในอนาคตก็บ่ฮู้นะคะ ว่าสิเป็นจั่งใด นั่นแหละค่ะ ทีนี้ก็เลย เจ้าต้องขอโทษข้อยนะ เพิ่นว่า เจ้าต้องขอโทษข้อยนะ เพิ่นว่า แต่นี่ Wilaiguy ก็เลยบ่ทันปาก บ่ ขอโทษเฮ็ดหยัง Wilaiguy ก็เลยว่าซี้ เป็นหยังต้องขอโทษนำ แต่นี่ก็เลยคิดไปคิดมา เฮาก็ผิดเว้ย คันเพิ่น มันบ่แม่นอย่างที่เฮาคิดจั่งซี้นะคะ ก็เลย สักพัก Wilaiguy ก็บอกว่า ขอโทษเด้อ ก็เลยว่าซี้ ก็หาเรื่องกันจนสิเป็นสิตายแหละในรถนั่น แต่ก็โอเค ก็ขอโทษแหละ ก็เลยว่าซี้ ขอโทษที่ข้อยคิดไปเอง หยังประมาณนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยเป็นการว่าลงเอยกันโดยดีจั่งซี้นะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ บ่แม่นเรื่องอื่น แต่สำหรับครอบครัวของ Wilaiguy กับสามีก็คือลิ้นกับฟัน Wilaiguy ก็มีเรื่องราวอยู่ทุกมื้อทุกเว็น แต่ว่าสำหรับ Wilaiguy ก็มันเป็นอีหยังที่บ่ได้ผิดกันดนนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีเรื่องที่ว่า Wilaiguy เป็นฝ่ายเฮ็ดเองน่ะ สิบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ ใหญ่หลวง แต่ถ้าสามีเป็นฝ่ายเฮ็ด Wilaiguy จะเป็นคนที่อิหยังก็ซ่าง Wilaiguy จะบ่เอาเป็นแบบเป็นเรื่องราวมากมายจั่งซี้นะคะ นั่นแหละค่ะ สำหรับเรื่องนี้ก็ Wilaiguy ก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้นะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปนะคะ ว่า Wilaiguy สิมาเว้าเรื่องหยัง ก็เว้าเรื่องนี้แหละค่ะ Wilaiguy ก็บ่ไปไสมาไสกับเรื่องครอบครัวเจ้าของดอกค่ะ การใช้ชีวิตในต่างแดน การใช้ชีวิตกับคนต่างชาติ กับคนฝรั่งในต่างแดนเป็นแบบใดนะคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้าสู่กันฟังว่า มีพี่สาว Wilaiguy นี่แหละ เป็นคนใกล้ตัวนี่เองนี่แหละ ก็เว้าเรื่องถึงว่าอยากได้สามีฝรั่งเนาะค่ะ อยากได้สามีฝรั่ง แต่อยากได้ดีๆ เดี๋ยว Wilaiguy สิมาเว้าสู่กันฟังเป็นคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย